สวัสดีค่ะ เด็กๆ คุณ Kru Chulaluk วัฒนประดิษฐ์นะคะ หรือคุณครูกิ๊กค่ะ จากโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อ่านได้จับใจความคล่องค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ตัวชี้วัดที่เราจะได้จากการเรียนในเรื่องนี้กันนะคะ ตัวชี้วัดแรก ท 1.1 ป 2/3 ตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ตัวชี้วัดที่ 2 นะคะ ท 1.1 ป 2/4 ระบุใจความสำคัญและรายละเอียดจากเรื่องที่อ่านค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องรู้เกี่ยวกับความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญก่อนนะคะ ความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญ หมายถึง การอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความหรือเรื่องที่อ่าน เป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆ ในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมดค่ะ ต่อมาเรามาดูหลักการอ่านจับใจความสำคัญ มีหัวข้อดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน ข้อ 2 อ่านเรื่องราวคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า ข้อ 3 เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่า เรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และก็อย่างไรค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญ ด้วยสำนวนของตัวเองเพื่อให้เกิดความสละสลวยค่ะ เด็กๆพอจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กิจกรรมสนุกๆกันค่ะ กิจกรรมชวนกันอ่านพากันตอบ ปลาหางนกยูงเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดเล็ก มีความยาวเต็มที่ไม่เกิน 5 เซนติเมตร มีจุดเด่นคือครีบหางที่มีขนาดใหญ่ ตัวผู้และตัวเมียมีความแตกต่างกันจนเห็นได้ชัด กล่าวคือ ตัวผู้มีขนาดลำตัวที่เล็กกว่ามาก แต่มีสีสันและครีบที่สวยงามกว่า ขณะที่ตัวเมียใหญ่กว่า ท้องอูม สีสันและครีบเล็กกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะคะ คำถามข้อที่ 1 ปลาหางนกยูงมีความยาวกี่เซนติเมตร ตอบกันว่ายังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มีความยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตร ต่อมาในข้อที่ 2 ค่ะ ปลาหางนกยูงเพศผู้และเพศเมียต่างกันอย่างไร ได้คำตอบกันยังคะเด็กๆ ตอบว่าอย่างไรคะ ตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย และมีสีสันที่สวยกว่าค่ะ ต่อมาในข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายค่ะ ความรู้ที่ได้จากการอ่านเรื่องนี้คืออะไร ตอบกันได้ไหมคะเด็กๆ คำตอบก็คือ ลักษณะของปลาหางนกยูงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ในเรื่องการอ่านจับใจความกันนะคะ เด็กๆจะได้อ่านได้จับใจความคล่อง ไว้มาพบกับคุณครูกิ๊กในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ